ครับสวัสดีครับพี่น้อง คลิปเริ่มคลิปมาพี่น้องเสียนเนาะ พักตะเวนกำลังสิรับขอบฟ้าพี่น้องกำลังสิไปตกดินตกไอ้ ยอดไม้เนาะ แนมไปคือคนชกมวยกันแซวซะอยู่นะครับในก้อนยีฟ้าเนาะจินตนาการไป ขี่รถ สิออกไปเขื่อนอุบลรัตน์นะครับสิออกไป อ่าพาติดตามพาพี่น้องไปติดตามเบิ่งอ่ะ หนทางที่ว่าเขาเจ้า อ่าเฮ็ดใหม่แม่นบ่ครับ ยามมื้อคืนสลัวสลัวจังหาหกไอ้ ทุ่ม หกโมงถึงทุ่มนี่ไหมครับมันมันสิเป็นเวลาสลัวสลัวแม่นบ่ เขาจะว่าเนี่ยเวลานี่ล่ะเวลาที่มันมันมันก็สิเกิดอุบัติเหตุได้แม่นบ่ นะครับเริ่มคลิปอยู่จากไฮ่ทงไฮ่ทงหน้านี่นะครับเนี่ยอยู่บ้านแถว บ้านอ่า ทรัพย์สมบูรณ์เนาะบ้านเพิ่นทรัพย์สมบูรณ์เนาะนี่นะครับใกล้สอกหนทางอะล่ะนะครับใกล้ออกหนทางใหญ่แล้วเบิ่งป่าเขา เขียวชุ่มเลยเนาะ นะครับเห็นบรรยากาศบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ พูนทางพอลอยอยู่พุ่นล่ะ ไปไปเบิ่งพี่น้องว่าเป็นจังไดแน่ นะครับ ทางตรงที่ว่านี่มันสิล่อแหลมส่ำใดเนาะ นะครับยามมื้อแลงนี่เขาเอิ้นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อึมครึมติฮะ ช่วงเวลาสลัวอึมครึมแม่นบ่ที่ว่ามันมันเกิดอุบัติเหตุ อ่าง่ายเขาจะว่ามันเป็นเวลาที่อากาศ อ่าหรือว่าความมืดกับความสว่างมันสิเบิดไป ความความสว่างสิเบิดไปความมืดสิมามาเยือนเห็นไหมครับมันเลยเป็นอึมครึม มืดตื้อๆเห็นไหมครับ มันเลยเกิดการแนมบ่เห็นกันเนาะ แนมบ่เห็นกันแล้วก็ไป อ่า โดยที่แนมบ่ชัดเจนบางทีรถเนี่ยรถที่มาบางคันก็บ่ได้เปิดไฟแม่นบ่ เฮาผู้ออกเฮาก็บ่เห็นนั่นว่าเฮาต้องแนมเบิ่งไฟแม่นบ่ครับ เนี่ยทางไปเขื่อนอุบลรัตน์ทางนี้เนาะไปขอนแก่นทางนี้นะครับเนาะนี่ อ๋อ Winya สิ ลุยแล้วนะครับเนาะ อ่ะ รถเพิ่นหลายเด้เนาะยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ผมดู รถหลายเนาะเอ้าเดี๋ยวเอากลับรถกันไปออกกันนะครับเนาะ กลับ อ่ะ เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับนี่แหละเขาว่าบรรยากาศ สลัวสลัวมันเป็น อึมครึมอิหยังเนี่ยมันเป็นเขาเจ้าเอิ้นจังไดเนาะภาษา ภาษาที่เขาเจ้าเว้าเนาะนะครับ ว่ามันเป็นอันตรายเป็นช่วงที่ คนขับรถนี่บางบางเที่ยคนคนขับรถก็ลืมเปิดไฟคือคือ Winya บอกอะล่ะบ่ได้เปิดไฟแม่นบ่ ขับมาอย่างเดียวแต่ว่าผู้ผู้สิออกนี่ ออกไปแนมบ่เห็นเพราะว่ารถสายทางตรงเขาจะบ่เปิดไฟมันเลยแนมบ่เห็นแม่นบ่ครับ มันเลยแนมทางบ่เห็น เลยออกมามันก็มั่งกันเพราะมันมืด นะครับเห็นบ่มันสิสลัว มีอันพอคำแน่เปิดไฟหรือเด้อครับเห็นบ่ นะครับบางคนก็บ่เปิดบางคนก็เปิดเห็นบ่นะครับเนาะ มันก็อันตรายนะครับการใส่รถใส่ถนนยามมื้อแลงครับคนสิเปิด คุมื้อนี่พี่น้องสังเกตบ่รถมอไซค์หรือรถมอไซค์รถยนต์ก็แล้วแต่ สตาร์ทเครื่องขึ้นนี่ หรือว่าเปิดประตูปุ๊บนี่ไฟหน้าติดปั๊บเลยครับ พี่น้องสังเกตบ่นั่นนะครับเขาเจ้ามีข้อกฎหมายออกมาว่าให้เปิดไฟหรี่ไว้ตลอดว่า อ่าฝนตกแน่หรือหยังเนี่ยมันมันสิแนมบ่เห็นเนาะ คือคืออย่างฝนตกสิแฮงบ่เห็นเลยคันบ่เปิดไฟ บางบางคนก็ติดฟิล์มมืดแม่นบ่ รถบางคันก็ติดฟิล์มมืดบ่แนมบ่เห็นซ้ำเนาะโอ้ยนะครับ เบิ่งดูบรรยากาศของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเนาะแถว ที่พัก นะครับ โอ้นะครับบรรยากาศโอ้ยภูเขาเนาะเนาะ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศแถวอำเภออุบลรัตน์เนาะ ก็มี เอฟ ซี หรือ อ่าเพิ่น คอมเมนต์เข้ามาหลายๆด้านนะครับเนาะเขาว่าบางบางคนก็บอกว่าอุบลรัตน์ เป็นเมืองเงียบเล็กเล็กๆไม่ค่อยเจริญ เอ่อก็ก็ยอมรับอยู่เด้ครับเพราะว่าเป็นอำเภอที่เล็กๆบ่ทันเจริญอีหลีจากถนนทางเส้นที่ Winya แล่นอยู่นี่ สมัย Winya เป็นเด็กน้อยก็ยังยังเป็นอยู่สภาพ น้อยๆจังซี่ล่ะครับนะครับก็ยังยังยังน้อยเป็นสองเลนคือเก่าสวนทางคือเก่าอยู่ แต่ว่าก็มีโครงการ <coughs> ขยายแล้วนะตอนเนี้ย เนี่ยล่ะสิพาพี่น้องไปเบิ่งตอนที่ว่าหม้องเขาขยายนี่ล่ะ ที่ว่ามันสลัวสลัวอันตรายจังไดหนึ่ง เกิดขับมาเร็วบ่ฮู้ว่า ทางหม้องเขาเฮ็ดใหม่นี่ขยายออกนี่ ถนนเก่านี่เขาเจ้าบ่ทันได้เฮ็ดแม่นบ่ไปเฮ็ดข้างๆมันมันสิเป็นร่องเด้ครับมันสิเป็นพักลงไปแม่นบ่ มันสิเป็นพักลงไปเขาเอิ้นว่า ต่างระดับลงไป แม่นบ่ครับถ้าเกิดมันมาเร็วๆนะบางที คือเฮาบ่ชินทางนะครับฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เดินทางเข้ามาสู่อำเภออุบลรัตน์นี่ ให้ระมัดระวังช่วงจะถึงตัวอำเภออุบลรัตน์เด้อครับเด้อ นะครับ คลิปนี้ชื่อว่า ให้โปรดระวังนะขับรถเข้ามาเขื่อนอุบลรัตน์ช่วง ค่ำๆเนี่ย ให้ใช้ความเร็วโดยความระมัดระวังเพราะว่า กำลังขยายถนนใหม่แล้วก็ ข้างๆเขาเจ้าขยายนี่มันก็สิ อ่าเป็นหลุมเป็นบ่อมีรถจักรใหญ่ๆ เพิ่นน่ะ เพิ่นว่าทำงานอยู่นะครับนะแล้วก็ลูกลังหินทรายต่างๆเขาเจ้า อ่ามันก็สิ ขึ้นมาเนาะขึ้นมาอยู่นำอ่าท้องถนน มันก็เป็นดินทรายอย่าลืมนะครับ คันเฮาขับรถบ่ระวังนี่โอ้อันตรายมากๆนะครับมื่นถ้วยเลยเด้นะมื่นทวกเลยนะ นั่นเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่สิ่งที่เฮาเห็นเด้เนี่ยมันคือหยังแวบๆวับๆเห็นบ่ นั่นล่ะพี่น้องเกิดมาเร็วๆแม่นบ่เนี่ยพูดน่ะ ฝุ่นไงกลุ่มเห็นบ่พี่น้องเนี่ย มีแต่ดินทรายกับหินเด้พี่น้องมันอาจสิบ่ชัดนะครับยามมื้อแลง นะครับหกโมงกว่าแล้วนะครับก็สิทุ่มแล้วนี่นะครับนะ หกโมงสี่สิบแล้วเด้อนี่สี่สิบห้าแล้วเบิ่งดูนะ นั่นเห็นบ่พี่น้องมีไฟแวบๆอยู่ถ้าเกิดว่าพี่น้องบ่เคยชินทางแม่นบ่ คือช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นี่มีประชาชนมาหลายเห็นบ่ ยังวางเอาว่าที่ผ่านมาว่ายังเมื่อซานี่ก็คนเต็มเลยนะครับ ในตลาดอุบลรัตน์ก็มีหม่องเที่ยวหลายมีที่พักก็หลายแล้วก็ อ่าพี่น้องอาจจะมาเที่ยวชมในตลาดเขื่อนน้ำก็ได้เนาะครับเนาะ นี่นะครับเด้อโปรดระมัดระวังนะก่อนจะเข้าตัวตลาดอุบลรัตน์เด้อนี่ นี่แหละครับ บาดนี้เฮาแนมไปนี่ ยามคืนมันสิบ่เห็นแม่นว่าว่ามันเป็นเป็นระดับ เป็นขั้นระดับลงไปเด้ แม่นบ่ครับนั่นล่ะผมว่ามันมันก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งโอ้ นี่นี่เขาจะเอาเอาลูกรังมาเทให้นะครับเดี๋ยว นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ เอาเอาเอาหิน เอาเอาเป็นลาดยางเนาะมามาเทให้ทางเข้าของที่ทำงาน หลายหม่องนะครับเนาะ เขาจะก็มา เฮ็ดความรัดกุมอยู่ ครับมันก็ เตือนกันนะครับเนาะบ่อยากให้มันเกิดขึ้นบ่ว่า Winya เองบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นผู้ใดพี่น้องเฮาบ่ว่าพี่น้องเฮาก็แล้วแต่ นะครับผู้เพิ่นมาเพิ่นบ่ฮู้ก็สิมาเร็วๆสิเนี่ยยังรถใหญ่เพิ่นยังทำงานอยู่เด้เบิ่งดูนะครับเนี่ย เนี่ย เห็นบ่ รถใหญ่ๆเพิ่นก็ยังทำงานอยู่ครับค่ำแม่นบ่ นะครับเกิดมาเร็วหรือมาบ่ระมัดระวังหรือเฮาบ่ฮู้ จังหวะนะครับมันอันตรายเนาะ ทางเข้าทางออกนี่ก็สิบ่เห็นปานใดเด้พี่น้อง เนาะ นี่ล่ะฝากถึง เอฟ ซี พี่น้องทุกคนเด้อนะครับเข้ามาเขื่อนอุบลรัตน์ ยามมื้อแลงสลัวๆแบบนี้ มันมันค่อนข้างเสียอันตรายนะพี่น้องอันตรายหลายๆเนาะ อันตรายหลาย เดี๋ยว Winya สิขับตรงไปก่อนนะพี่น้องพาพี่น้องไปกลับรถอยู่หน้าเขื่อนแล้วกลับรถมาใหม่เนาะสิได้รู้ว่า อ่ามันเป็นจังไดเนาะ นี่ครับตลาดแนวเนาะอยู่ตลาด อืม ตลาดอุบลรัตน์เด้อนะครับเด้อนี่ตลาดอุบลรัตน์ยามแลงเนาะก็คึกคักอยู่เด้ครับพี่น้อง คึกคักอยู่เด้นะครับ คึกคักอยู่นี่ นะครับประตูเมืองมันก็แล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อประตูเมือง เข้า ประตูเมืองเพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วแล้วครับนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ ครับสวยงามโดดเด่นแล้วนะครับนะ เอาไปครับไปหน้าเลยนะครับนะ พอวนไปเอาบรรยากาศอยู่หน้าไอ้ทางเข้าเขื่อนเพราะมันมันเป็นตะวันตะเว้น ตะเว้นรับ ภูเขาแล้วว่ามันสิมีแสงแสงทองมันบ่ แสงทองขึ้นโอ้ยคนเต็มเลยครับน้ำยามมื้อแลงอยู่ตลาดนัดมึงดูบ่แม่นตลาดนัดตลาดเทศบาลอุบลรัตน์แหมมึงดู นะครับพี่พี่น้องมาจับจ่ายใช้สอยมาซื้ออยู่ในกิน นะครับสมัยนี้ยุคนี้ก็ บ่ค่อยเฮ็ดกันเนาะ นะครับส่วนมากก็มาซื้อเอาไป นะครับ นะ บางคนก็ ซื้อไปเฮ็ดเองแต่บางคนเขาเฮ็ดเองมัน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 หลายอย่างเขาจะว่าเนาะ ทำเองมันหลายอย่าง นะครับ พูดไหนมาภูเขาพึ่ง พูดเห็นปะ ซูมไปเบิ่งเลยงามๆโอ้หลวงปู่ขาวสาธุสาธุบรรยอดภู พูด สูงตะงานเลยนะครับ โอ้เห็นบ่สวยงามบ่ครับ อำเภออุบลรัตน์เด้อนี่ ยามยามยามมื้อแลงเด้อพี่น้องก็ ฝากฮอด เอฟ ซี ที่มาถ่ายนี่อยากให้ เอฟ ซี ระมัดระวังเนาะยามมา ยามมาตัวอุบลรัตน์ก็ให้ระมัดระวังทางกำลัง เฮ็ดหลายแนว โอ้ยแดงจึ๊กครึ่งพี่น้อง เนาะแดง เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะพี่น้องเพราะว่า มันเป็นยามมื้อแลง คือมาถ่ายเบิ่งยามมื้อแลง นะครับมาถ่ายเบิ่งให้เบิ่งยามมื้อแลงเพราะว่า สิได้รู้นำว่า มันมันมันเป็นจั่งใดแบบแบบสภาพ การจราจรนำแล้วก็ อ่าแล้วก็ถนนที่สร้างใหม่ก็บ่ทันได้แล้วดี นะครับค่ำๆรถใหญ่เขาเจ้ากำลังเฮ็ดงานอยู่อีก นะอันตรายฝากถึงพี่น้องทุกคนน่ะ Winya เองก็บ่อยากให้มันเกิดปัญหา อุบัติเหตุต่างๆเกิดสูญเสียทั้งทรัพย์สิน เงินทองแล้วก็ทรัพย์สิน ทั้งเวลาเนาะ น้ำซ้ำมาสิเสียชีวิตนำเนี่ยโอ้เนาะอันตรายเนาะ ก็ภาวนาบ่อยากให้เกิดนะครับเนาะ Winya ก็ภาวนาบ่อยากให้เกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้น เนาะอยากให้ เอฟ ซี Winya ทุกคนที่ติดตามคลิป Winya อยู่ก็ ปลอดภัยดีทุกคนนั่นล่ะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะครับ ทางเข้าเขื่อนแบบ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 เห็นบ่ นะครับเอา Winya กลับรถเลยนะครับเด้อบ่เข้าไปเนาะเพราะมันค่ำแล้วเพิ่นบ่ให้คนเข้าแล้ว <coughs> ขออภัยขออภัยพี่น้อง กลับ Winya สิกลับรถพุ่นละเข้าไปในตลาดนะ วนมาเข้าไปในตลาดทีนึงเนาะ ขันไปทางนี้นะครับ ไปอำเภอโนนสังนะครับเนาะ นะครับแต่ก็ไปขวามือนี่เข้าไปพระใหญ่ พระองค์ใหญ่ๆเรานะพังหลวงปู่ขาวเฮานะนะครับนะหลวงปู่ขาวอยู่ วัดป่าภูพานคำล่ะนะครับ วัด ป่าภูพานคำเฮานะครับ เห็นบ่พี่น้องรถหลายเด้รถใหญ่ๆรถพ่วงจังซี่เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ยามมื้อแลงรถแห่งหลายเนาะฝากถึงพี่น้องทุกคนเด้อจังใดกะ ใส่รถยามมื้อแลงนี่ล่ะเขาจะว่ามันสลัวมัน มัน สิบอกว่าจังใดเนาะ มันอึมครึมไหมพี่น้องคือเฮาแนมไปเฮาสิบ่ชัดเจนนะครับ บ่เห็นชัดเจนแม่นว่าในการมองเฮานี่ มันเป็นเวลาที่ ไอ้ความสว่างกำลังสิเบิดไปความ มืดกำลังสิมามันก็เลยเป็น เฮ็ดให้สายตาเฮา อ่าปรับสภาพยังบ่ทันนะครับเกิดมอง ไปอาจสิบ่บ่ชัดเจนสินะครับเนาะ ฝากถึงพี่น้องทุกคนนะครับเนี่ยนะ ว่าหันขับรถสะท้อนแสงนะตอนถ่าย ถ่ายไป ไอ้ตรงทางเข้าเขื่อนนะครับเริ่มคลิปขึ้นมามันก็ เริ่มสะท้อนแสงยาว <laughs> อาจสิบ่ชัดเจนนะครับเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง เอา บรรยากาศ ยามแลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า เตือน พี่เตือนน้องนำแล้วก็ชมภาพบรรยากาศยามแลงของเขื่อนอุบลรัตน์เฮานำ เท่านี้ในตลาดอุบลรัตน์นำซื่อๆหรอกนะครับเนาะเพราะจริงๆเรา คืออยากมาเตือนกันมามา ให้พี่น้องระมัดระวังการใส่ถนนใส่รถใส่ถนน นะครับ บางคันก็บ่เปิดไฟดีเนาะพี่น้อง บางคนก็ ออกจากตลาดไปนี่ลืมเปิดไฟแม่นบ่ ไปแล้วก็ลืมเปิดเลยไหมครับเนาะ อืมเบิ่งตลาด อุบลรัตน์นะครับยามแลง อืม คนคึกคักที่ดีพี่น้อง นะ พี่น้องมาจับจ่ายใช้สอย คนงานเลิกงานแล้วก็ นะครับ ก็ เนี่ยนะครับตรงตรงออกไปเนี่ยแหละที่ว่าเฮ็ดถนนนะครับ ก็คือถนนมาจากถนนสายหลักนะครับสองหนึ่งศูนย์เก้าเนาะ แล่นมาจากทางแยก ถนนมิตรอ่ามิตรภาพพุ่นล่ะเนาะ เขามาเขื่อนอุบลรัตน์ ขอสำคัญบ่ว่าสิขาเข้าขาออกเด้อก่อนเข้าถึงเขื่อน ก่อนที่เข้าตัวอำเภออุบลรัตน์น่ะเข้าตัวตลาดอุบลรัตน์นั่นแหละครับ ให้ระมัดระวังกันนิดหนึ่งเนาะ นะครับกำลังก่อสร้างกัน เพิ่นกำลังเฮ็ดเพิ่นก็เร่งเฮ็ดอยู่ เพราะว่ามันฝนตกมาเห็นเขาเจ้าลือที่แรกเฮ็ดเฮ็ดอยู่ฝนตกมาแล้ว เขาเจ้าก็เลยซักล่าช้าไปเนาะนะครับ ไป โอ้ สวยงามแล้วพี่น้องนะ ขอเดชะพระองค์ทรงพระเจริญ มันเห็นบ่นี่เห็นบ่ครับนี่เห็นบ่ ผู้เฒ่ามันมืดมันก็อยู่รถแบบนี้เฮาบางคนขับเร็วอ่ะสิแนมเห็นแฮนแท้มันติดไฟมืดๆเนาะ มืดตึ๊บเลยเด้นี่ อืม อืม นะครับ อันนี้เลี้ยวเข้ามาทางตลาดนะครับ
สัญจรผ่านไปผ่านมาได้ยิน
อืม นะครับก็รถก็สิหลายจักหน่อยพี่น้องเนาะ นะครับเนี่ยเอาเลยเก็บมันเป็นภาพรวมไปจริงๆอ่ะ มันเป็นการที่มาเตือนกันมากกว่าว่าใช้รถใช้ถนนยามมื้อแลงเขามาคือรัฐให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะ ถนนหนทางเพิ่นสร้างใหม่หลายจุดหลายหม่องนะครับนะ รถก็หลายหลายเนาะรถก็หลายหลายนะครับเยอะแยะเยอะแยะอยู่ เนาะ นี่แหละครับพี่น้องผม Winya พาเที่ยวกะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อืม ไปบางแสนสอง ไปแหล่งท่องเที่ยวหลายๆหม่องของเขื่อนรัฐที่ไปพุ่นล่ะครับเนาะไปทาง แบบสบายๆเลยทางนนนะครับนะ ครับ เอาคลิปนี้ผมมีอย่างไร Winya พาเที่ยวกะ มืดตึ๊ดๆ บ่เห็นหน้าคนนะครับเนาะ ครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี กดให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจกันนะครับเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเนาะคลิปนี้อย่าลืมว่าหันมาเขื่อนรัฐนะ ผู้บ่เคยมาช่วงนี้นะครับหรือว่าเคยมาแล้วแล้วแต่ ช่วงเขาจะเฮ็ดถนนใหม่มายามคืนเนี่ยเกิดมาเร็วๆว่าเคยเจ้าของเคยมา มันบ่แม่นนะครับเด้ออย่างใดโปรดระมัดระวังเนี่ยจังรถคันคันหลัง Winya นี่แนมเด้อ เขาเจ้าบ่เปิดไฟเลยเห็นบ่นี่ครับ บ่เห็นเลยครับ บ่เห็นเลยเด้เพราะว่าออกไปสิบ่เห็นเลยนะครับนะ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับเด้อสวัสดีครับ